สักการะย่อยืนเสียงประคมคืนกองโลกา พาชุลีองค์อนันตนาคราแม่ยาอุสานันภคาวดี ผู้ชงมิ่งมหาบารมีพร้อมนาคนาคียาทองคำสีปางตาลไหว้วานองค์ผู้สีสัตตาด้วยมโนบูชาเมยารัตนาวดี เองชุลีผู้สีสุดโทมากด้วยเดชเดโชยาสีปทุมมา น้อมสัตว์ วาจาอภิวาทวันทาด้วยกายามโนมัย
จอมพญาวสุกรีศรีนครเฮืองเบื้องบาดาลฤทธิฤทธามหาไพศาลในทุกยองยานสะสองธรณีนองค์นาคานาคราชมุจรินข้าได้ยนยินสนเพิง